กลับมาคุยกันต่อนะครับในช่วงที่2นะครับของรายการ Business View คุณผู้ชมครับเรายังคุยนะอยู่กับคุณพลนะครับเจ้าของ iTopPlus นะผู้ให้บริการการสร้างเว็บไซต์นะครับให้กับผู้ประกอบการและการทำโฆษณานะบน Google ด้วยนะครับคุณพลครับถามว่าถ้ามีลูกค้า1รายนะครับเดินเข้ามาแล้วต้องการอยากจะให้เราช่วยนะครับในการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยนะเราจะมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนนะครับในการ ดูแลเขายังไงบ้าง
นี้ผมขออนุญาตแยกเป็น2ส่วนก่อนในส่วนการทำเว็บส่วนการทำเว็บเนี่ยโดยปกติถ้าลูกค้าสนใจสมัครใช้บริการเราแล้วเนี่ยเราจะมีขั้นตอนชัดๆเลยว่าอันดับแรกเลยลูกค้าจะรู้เลยว่าภายใน3วันทำการจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไป
ครับ ครับ หลังจากติดต่อมา3วันจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ติดต่อไปถามว่าทำอะไรบ้าง1ให้คำแนะนำครับว่า คุณควรจะทำเว็บอะไร
ครับ
ประเด็นแรกก่อนต้องบอกก่อนว่าเขาทำเว็บต้องถามเขาว่าเขาทำธุรกิจอะไรธุรกิจแบบนี้ควรจะเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง
อืม ครับ
1 2 3 4 5
ยกตัวอย่างให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะ
อย่างเช่นสมมติว่าเรายกอย่างเหมือนเดิมขายแอร์
ขายแอร์ครับ
เมื่อขายแอร์ พี่ขายแอร์ใช่ไหมขายแอร์ปุ๊บสิ่งที่ต้องเตรียมประเด็นแรกเลยคนไทยนิสัยคนไทยเลยต้องมีข้อเมนูแรกก่อนคือเกี่ยวกับเราหรือ
อืม ครับ
about us เพราะคนไทยจะชอบดูว่าคนนี้เป็นใครมาจากไหนเพื่อความน่าเชื่อถือ
ฮะ ครับ
2เลยคุณเตรียมข้อมูลสินค้าใช่ไหมครับเป็นเมนู
อือฮึ
product
ครับ
3 contact us ติดต่อเรา
ครับ
นะครับกับหน้าแรกคือ home home ถามว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง1อธิบายตัวเองคร่าวๆคืออะไร2 มีสินค้าโปรโมชั่นไหม
ครับ ครับ ครับ
มีสินค้าเด่นไหมใส่แค่นี้พอ
ครับ
ไม่ต้องเยอะ
ในหน้าต่างๆนี่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ ส่วนไหนที่สำคัญที่สุดนะในการทำงาน
หน้าแรกครับ
home หน้า home นี่นะฮะ
หน้าแรก home ครับหน้า home เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเราเป็นใครสั้นๆ 2เอาสินค้าเด่นๆโผล่ขึ้นมา
ครับ ครับ
แค่นั้นก่อนพอ
อ๋อ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วถามว่าหน้าอะไรที่สำคัญอันดับต่อไปคือหน้า Product เพราะคนไทยจะเข้าหน้า
ครับ
Product
อืม
ใช่ไหมครับอันดับที่3ต่อไปอะไรที่สำคัญคือหน้า about us หรือเกี่ยวกับเราเพราะ
เกี่ยวกับเราเป็นยังไงบ้างความน่าเชื่อถือ
ใช่เพราะคนไทยเนี่ยยังไงก่อนจะซื้อเนี่ยคนไทยไม่กล้าซื้อออนไลน์ธรรมชาติอยู่แล้วฉะนั้นคนไทยจะดูว่าเป็นใครมาอย่างไรก่อตั้งนานหรือยัง
อืม <laughs> ครับ
นะครับถ้าเป็นสินค้าที่เป็นพวกบริการจะต้องมี
อือฮึ
site reference
อืมครับ
ต้องมีและเสียและสุดท้ายคือ
ครับ
contact us เพราะคนไทยเวลาดูเสร็จปุ๊บจะกลับไปที่ contact us ว่าติดต่อใครยังไงเบอร์อะไร
เบอร์ไหนยังไงอ๋อฮะ
ใช่เราจะบอกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะทำเอกสารให้ลูกค้า1แผ่น
ครับ อืม
พอลูกค้าเตรียมข้อมูล1 2 3 4 5ส่งมาให้ลูกค้า
ครับ
ถามว่า
ซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะลูกค้าก็มีข้อมูลของตัวเองอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับแต่สิ่งที่เราทำแบบนี้เพื่ออะไรเพราะว่าคนถ้าเราไม่บอกเขาก่อนเนี่ย
ครับ
เราทำเว็บโดยที่ไม่ใครแนะนำเนี่ยสิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับลูกค้าทุกรายคืออะไรลูกค้าคิดไปเรื่อยๆว่าทำไมเตรียมอะไรเตรียมยังไงดีอันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ แล้วเขาจะเตรียมข้อมูลไม่เสร็จสักที
ครับ
ฉะนั้นเราหน้าที่เตรียมให้เขาให้เสร็จเขาก็เตรียมตามนี้
ครับ ครับ
เตรียมเสร็จปุ๊บส่งมาปุ๊บครบ 100% ปุ๊บใช่ไหมครับเราตรวจดูเอกสารแล้วเราเคลียร์เขาแล้วว่าข้อมูล1
ครับ
2 3 5เป็นแบบนี้นะอันนี้อยู่เมนูนี้อันนี้อยู่เมนูนี้นะ
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บเราให้ส่งให้ทีมออกแบบ
ครับ
ทีมออกแบบจะออกแบบหน้าแรกให้เสร็จภายใน2สัปดาห์
อือฮึ
ถามว่าทำไมต้องออกแบบหน้าแรกก่อน
ครับ
เพราะหน้าแรกคือตัวกำหนดธีมเว็บทั้งหมดว่าชอบสีนี้ไหมชอบสไตล์นี้ไหมชอบการวางแบบนี้ไหม
อืมอย่างสีสันก็ต้องมีการสอบถามลูกค้าก่อน
เสร็จปุ๊บ ใช่ครับเพราะบางรายจะถือเคล็ดบางรายจะชอบสีนี้ถ้าบางรายบอกไม่ต้องสีไหนก็ได้แล้วแต่ฟรีสไตล์แล้วก็ฟรีสไตล์เอาให้มัน
ใช่ไหมครับ ถือเคล็ด ครับ
match
ครับ
นะครับเรารูปของลูกค้าตกแต่งทั้งหมด ตกแต่งเสร็จปุ๊บส่งลูกค้าดูว่าโอเคหน้าแรกแบบนี้โอเคไหม
อืม หรือว่าบางทีก็คือต้องดูเรื่องของธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
นะครับว่าเอ๊ะธุรกิจนี้ควรจะเหมาะสมกับสีอะไร
ใช่ครับผมอย่างถ้าเกิดเครื่องสำอางก็อาจจะเป็นแนวสีชมพู
ครับ ครับ อา
ถ้าเครื่องจักรอาจจะเป็นแนวสีเทาหรือสีน้ำเงินก็ว่ากันไป
<chuckles> ครับ ซึ่งองค์ความรู้ด้านเนี้ยนะทางผู้ออกแบบของทางบริษัทเนี่ยมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับเขาจะเดาได้แล้ว
ครับ อืม
พอออกแบบเสร็จปุ๊บค่อยส่งไปได้เขาส่งให้ลูกค้าดูลูกค้าก็จะดูเลยว่าไม่ชอบ1
ครับ ครับ
2 3 4 5อะไรแก้เสร็จปุ๊บเราแก้หน้าแรกเสร็จใช่ไหมครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ลงข้อมูลหน้าที่เหลือทั้งหมดให้
อา ครับ ครับ
ซึ่งบริษัทเราน่าจะเป็นบริษัทที่มีส่วนทำงานอยู่3ส่วนในการทำเว็บไซต์1เว็บ
ครับ
1เลยคือส่วนประสานงานกับลูกค้า
ครับ
2เลยคือส่วนออกแบบ
อือฮึ
3เลยคือส่วนลงข้อมูลซึ่งเราแยกออกชัดเจน
ครับ
ถามว่าทำไมเราต้องแยกออกเพราะเราเชื่อว่าคนที่คุยลูกค้าเก่งออกแบบเว็บไม่เก่งถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
คนที่ออกแบบเว็บเพราะคนที่ออกแบบเก่งมักจะคุยคนไม่รู้เรื่องอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่คนที่ออกแบบเก่งก็จะลงข้อมูลไม่เก่ง
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นเราแบ่งเป็นส่วน
ครับ อา
แล้วทั้งหมดทุกครั้งกระบวนการเนี่ยเราจะมีซอฟต์แวร์โยนงานกันตลอดเวลา
อืมครับ
ใช่ไหมครับคนประสานงานเสร็จปุ๊บก็บอกทีม ออกแบบว่าโอเค ได้ข้อมูลแล้วนะทีมออกแบบจะรู้ออกได้ข้อมูลแล้ววันนี้ต้องออกแบบเว็บไซต์เว็บนี้
อือฮึ ครับ
ก็ออกแบบ
อา
ใช่ไหมครับก็จะเป็นการโยนข้อมูลกันตลอดเวลาแล้ว
ซึ่งพนักงานแต่ละแผนกก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องด้วยนะ
ใช่ครับก็ต้องคุยกันครับแต่จริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆกัน
<laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร put the right man on the right job นะฮะให้ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแหมดีมากเลยถ้าเราพูดถึงว่านะครับตอนนี้คู่แข่งนะกับบริษัทที่ให้บริการนะครับทำเว็บไซต์เนี่ยในตลาดมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่ามีเป็นพัน
ครับ
นะครับแต่ถ้าตั้งใจทำจริงๆผมมีอยู่ประมาณไม่กี่สิบราย
ครับ
ซึ่งมันจะแบ่งออกมาเป็นประมาณ2กลุ่มใหญ่ๆ
อือฮึ
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่จับลูกค้าขนาดใหญ่
ครับ
ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่ทำเว็บไซต์ประมาณหลายๆแสนบาทถึงจะเป็นหลักล้านบาท
ครับ ครับ
อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่จับองค์กรใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งคือจับ SME
ครับ
ซึ่งจับ SME เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นในลักษณะที่ให้บริการแค่เว็บสำเร็จรูปคือให้เครื่องมือ
ครับ
และลูกค้าไปทำเอง
อืม
เห็นไหมครับแต่ผมเนี่ยน่าจะมีอยู่ตรงกลางคือทำเว็บให้ด้วยและมีระบบเครื่องมือให้ด้วย
ครับ ครับ อ๋อเราอยู่ช่วงตรงกลาง
ใช่
จะเป็นลูกค้า SME นะครับเราก็ทำ
ใช่ ใช่
ลูกค้ากลุ่มใหญ่ขนาดใหญ่เราก็ทำ
ก็มีบ้าง ใช่ครับผม
นะฮะอ๋อ
แต่เราเน้นปริมาณเยอะ
ครับครับแล้วถ้าถามว่าทำไมคนต้องมาที่iTopPlus ด้วย
จริงๆถามว่าทำไมต้อง iTopPlus หนึ่งเลย
ครับ
iTopPlus เป็นบริษัทที่ตั้งใจทำธุรกิจนี้จริงๆ
ครับ
นะครับซึ่งเราเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทในประเทศไทย
ครับ
ที่ตั้งใจทำปัญหาถามว่าทำไมผมต้องพูดประโยคนี้ก่อนเพราะว่าประเทศไทยเยอะมากมีคนทำเว็บเป็นพัน
อืม
บริษัทแต่ตั้งใจทำจริงอย่างผมบอกมีเยอะ
ครับ ครับ
นะครับ2ทีมงานของ iTopPlus พร้อมที่จะรองรับทำงานให้คุณ
ครับ
3 iTopPlus ซีเรียสเรื่องมาตรฐานการให้บริการ
อือฮึ
ซึ่งไม่มีใครซีเรียสเรื่องมาตรฐานการให้บริการในตลาดเลย
ครับเราเป็นเจ้าเดียว
นะครับ เป็นเจ้าเดียว
ฮะซีเรียสถึงขนาดต้องซื้อสินค้าลูกค้า <laughs> เพื่อให้มียอด
คือมันเป็น culture ที่เราบอกน้องครับ
ยอดซื้อขายนะฮะ ครับครับ
พอเราบอกน้องทุกวันน้องจะซีเรียสเรื่องพวกนี้เองโดยธรรมชาติ
อื
แล้วเขาจะรู้สึกคือเราจะบอกน้องเสมอว่าใจเขาใจเรานะ
ม ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ success
อืม
แล้วถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกยังไงล่ะ
ใช่
นะครับ
นะฮะคือเราทำงานด้วยใจจริงๆนะครับนี่คือส่วนของการทำเว็บไซต์
ใช่ครับ ครับผม
นะครับเรามีจุดเด่นอย่างนี้แหละนะส่วนต่อไปก็คือการโฆษณานะครับบน
ทำโฆษณา
Google นะฮะ
ใช่ครับ
Google AdWords เนี่ยนะครับเป็นยังไงลูกค้าที่ต้องการอยากทำโฆษณาบน Google AdWords เนี่ยฮะเวลาเขาเดินเข้ามาปุ๊บ เราจะต้องดูแลเขายังไงครับ
ก็จะเป็นลักษณะเบื้องต้นจะเป็นลักษณะเดียวกันก่อนก็คือว่า สามารถทำการจะโทรติดต่อไป
ครับ ครับ
สอบถามสัมภาษณ์เลยว่าทำธุรกิจอะไรธุรกิจแบบนี้ ดีเสียยังไงคู่แข่งเป็นใคร
อือฮึ
และคำค้นหาที่ลูกค้าคิดว่าจะมีคนค้นคืออะไร
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าสู่ระบบที่เราต้องเข้าไปสู่ในGoogle Server
ครับ
เพื่อไปดูว่าคำคำนี้หรือคำที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีคำไหนที่น่าจะดีกว่า
อ่าฮะ
แล้วเราก็เสนอคำค้นหาที่คิดว่าดีให้กับลูกค้าพร้อมกับคำโฆษณาเพราะ
อ๋อ
Google มันโฆษณาเป็นตัวอักษรหมด
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะมีตั้งแต่คำค้นหาว่าคำค้นหาอะไรแล้วพอค้นหาเจอนี้ปุ๊บคำโฆษณาคืออะไรให้ลูกค้า approve
ครับ ครับ คือต่างฝ่ายต่างคิดมาแล้วเหมือนว่ามาคุยกันอืม
ใช่ ใช่ครับ พอ approve เสร็จปุ๊บลูกค้าโอเคไหมลูกค้าโอเคปุ๊บเราขึ้นโฆษณาให้
ครับครับ
ขึ้นเสร็จปุ๊บประมาณสัก 2-3 วันเลยโทรเช็คลูกค้าละเป็นไงบ้างมีคนโทรมาไหม
อืม ฮะ ฮะ
ถ้ามีคนโทรมาเราถ้าไม่มีคนโทรมาแปลว่าคำค้นหาผิด
ครับ
หาคำค้นหาใหม่ถ้ามีคนโทรมาแล้วไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายแปลว่าคำค้นหาก็ผิดอีกเช่นกันก็ต้องหาใหม่
อืม ครับ อืมครับเอ๊ะ
เราต้องเช็คพอ
อันนี้คือปัญหาหลักๆที่เจอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พอเช็คเสร็จปุ๊บถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็แก้เขาเรียกเราจูน ad
ครับ
เป็นการจูนเพราะว่าการทำโฆษณาออนไลน์ความยากคือ จูน ad ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
เราจะจูนไปเรื่อยๆจนทั้งเจอกลุ่มเป้าหมายในชุดคำค้นหาที่ดีที่สุดอยู่ชุดหนึ่งละ
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับลูกค้าอยากได้เพิ่ม
ครับ
เราก็หาคำค้นหาเพิ่มหรือวันดีคืนดีใช่ไหมครับเอ๊ะทำไมช่วงนี้อาทิตย์นี้ลูกค้าน้อยลงไป
ครับ อืม
แปลว่าคำค้นหาหรือคำโฆษณาเป็นปัญหาก็แก้
ครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขคำค้นหาเนี่ยได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลาใช่
คิดตังค์เพิ่ม
ไม่คิดครับ
ไม่คิดครับ
ไม่คิดตังค์คือโจทย์อย่างเดียวคือทำไงก็ได้เพื่อให้ลูกค้ามีลูกค้าใหม่อย่างสม่ำเสมอ
<laughs> ครับ
ในงบประมาณเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนิดหน่อย
อื
จะเป็นลักษณะนั้น
มครับ
ฉะนั้นสิ่งถามว่ามาตรฐานเราคืออะไรคือเราจะโทรหาลูกค้าทุกๆประมาณสักวัน2วัน3วันโทรละเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดีไหมดีไหมดีไหม
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
จะเป็นลักษณะนั้น
ฮะปัจจุบันก็มีลูกค้า2ส่วนใช่ไหมทั้งทำเว็บไซต์แล้วก็โฆษณานะครับอย่างก็การันตีว่าได้ว่าเรามีจำนวนลูกค้าเนี่ย
ใช่ครับผม มากที่สุดในประเทศ
มากที่สุด
ใช่ครับ
นะฮะปัจจุบันนี้นะครับมีบริษัทแบบเนี้ยนะแบบ iTopPlus ที่ให้บริการนะครับโฆษณาบน Google กี่บริษัทครับ
ถ้าเป็นผู้ให้บริการที่รับการแต่งตั้งจาก Google โดยตรงในประเทศไทยมี5บริษัท นะครับแต่ถ้าไม่รับการแต่งตั้งเลยน่าจะมีหลายร้อยครับ
ครับมันมีความแตกต่างกันยังไงกับการได้รับแต่งตั้งและไม่ได้รับแต่งตั้งฮะ
ได้รับแต่งตั้งเนี่ยสิ่งที่ทุกท่านจะมั่นใจได้คือต้องบอกก่อนว่า ธุรกิจเว็บไซต์หรือธุรกิจรับทำโฆษณาบน Google จะเป็นธรรมชาติธุรกิจเดียวกันคือ 95% ของคนทำมักจะไม่ตั้งใจทำจริง
อืม
แล้วก็จะหายไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกัน
ครับ
นะครับคือโดยส่วนใหญ่แล้ว 90-95% ไม่ตั้งใจทำจริงก็แล้วก็จะหายไปพรุ่งนี้จะมีบริษัทใหม่โผล่ขึ้นมาแต่
ทำไมฮะคือมันไม่ได้ผลหรือว่ายังไงฮะ
อย่างนี้ครับต้องบอกว่าอย่างผมเก็บค่าบริการตกเดือนละ
ครับ
2,000 กว่าบาท
ครับ
ถามว่ากว่าจะได้ตังค์เนี่ยต้องมีลูกค้าเป็นพัน
อืม ครับ
กว่าคุณจะทำถึงลูกค้าเป็นพันมันเหนื่อยครับธุรกิจเป็นธุรกิจที่เหนื่อยและอยู่ยาก
ครับ อื
ต้องตั้งใจทำจริง
ม ครับและตั้งแต่ละพันรายเนี่ยเราต้องดูแลทุกวันเลย
ๆใช่ครับ
โทรไปหาทุกวันเลย
ใช่ครับผม
โอ้
ยากครับอยู่ยากครับ
ครับครับ
มันเงินมันน้อยแต่มันเห็นตังค์วันแรกๆเร็วแต่อยู่สักพักมันอยู่ยากมาก
อะฮะ ครับ อยู่อะอยู่ได้ล่ะนะแต่อยู่ให้ยาวเนี่ย
ยากมาก
ยากมากนะครับอย่างที่บอกว่ามีทั้งบริษัทที่ได้รับการแต่งตั้งและไม่ได้รับการแต่งตั้ง
ใช่ครับผม
นะครับก็แสดงว่าการทำโฆษณาบน Google AdWords เนี่ยนะฮะบน Google เนี่ยนะครับบริษัททั่วๆไปหรือว่าใครก็มีสิทธิ์ที่เข้าไปทำได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับต้องบอกก่อนว่าสื่อออนไลน์ทุกชนิด
ครับ ครับ
ณวันนี้เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง
อืม ครับ
คุณมีความรู้คุณก็ทำได้ไม่ต้องจ้างผู้ให้บริการอย่างผม
อืม
แต่ต้องถามว่าโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่หนึ่งถามว่าทำได้ไหม ผมเชื่อว่า 6-70% ทำไม่ได้
ครับ
คือมันยากที่มานั่งศึกษา
ครับ
30% ทำได้แต่ถามว่าคุณทำแล้วคุณคุ้มกับเวลาที่คุณเสียไปไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมครับอย่างเช่นจ้างบริษัทผมเนี่ย 2,000 กว่าบาท
ๆครับ ครับ
ถ้าคุณจ้างคนไอทีหนึ่งคนคุณจ้างเขาไม่ต่ำกว่า
ครับ
20,000 นะ
โอ้เดือนหนึ่งหลายหลายตังค์มากเลยครับ
ใช่ไหมครับงั้นจ้างอย่างนี้ดีกว่าไหม
ครับ
เป็นลักษณะนั้น
อืมอืมด้วยความเข้าใจนะฮะทีนี้เองเนี่ยนะครับข้อมูลในการโฆษณานะบน Google นะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับเราก็คิดค่าบริการ
ใช่ครับ
นะฮะลูกค้าสามารถที่จะรัน บน Google เนี่ยได้นานแค่ไหนครับ
ได้อย่างนี้ครับคือขึ้นอยู่ว่าเขาใช้แพ็กเกจกี่เดือน2เดือน4เดือน6เดือนหรือ1ปีก็แล้วแต่
ครับ อืม
จะเป็นลักษณะนั้นขึ้นอยู่แพ็กเกจที่เขาเลือกใช้
ครับ ครับทีนี้พูดถึงค่าบริการบ้างค่าแพ็กเกจต่างๆบ้างนะครับเรามีการคิดค่าบริการนี่ยังไง
ครับ อย่างถ้าเกิดอย่างโฆษณาบน Google นะครับเราคิด2เดือนอยู่ที่
อือฮึ
5,500
ครับ
นะครับ4เดือนอยู่ 10,000 นะครับจะเป็นลักษณะนั้น
อือฮึ
ครับผม
ครับครับแล้วก็
ถ้า6เดือนอยู่ 14,000 นะครับแล้วปีหนึ่งอยู่
ครับ
22,000
ครับ
เป็นลักษณะนั้นครับ
คือจริงๆเนี่ยก็มีเป็นตารางใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะฮะของค่าใช้จ่ายต่างๆนี่อยู่ในนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นเรตราคาที่ยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เป็นเรทราคาถ้าถามในถ้าในแง่ของผู้ให้บริการมาตรฐาน
ครับ อืม
เราไม่ได้แพงกว่าใครเลยน่าจะถูกที่สุดด้วยซ้ำไป
ครับ อืมครับ
ถ้าพูดถึงผู้ให้บริการมาตรฐานนะครับถ้าเกิดผู้เป็นผู้ให้บริการไม่มาตรฐานเนี่ย
ครับ
พวกนี้ถูกมากครับ
ครับ
ถูกจนน่ากลัว ถูกจนน่ากลัว
อย่างที่บอกว่าเราเน้นปริมาณนะขอปริมาณลูกค้ามากๆก่อนนะครับเราจะเห็นเป็นตัวเงินนะขึ้นมาเองเนี่ยนะครับเราเป็น1ใน5ของบริษัทที่ได้รับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
การอนุมัติใช่ไหมฮะจากทาง Google รับการแต่งตั้งจากทาง
ใช่ครับผมได้การแต่งตั้งจาก Google
Google นะครับมันจะมีความปลอดภัยหรือว่าเขาเรียกว่าไงมีความมั่นคงนะครับในการนำโฆษณาบน Google เนี่ย แตกต่างจากคนที่เขาทำแบบทั่วๆไปนี่ยังไงอะ
เราได้รับการ support ทางด้านเทคนิคจาก Google โดยตรง
ครับผม
ทุกวันนี้มีทีมงาน Google คอยดูแลเราอยู่เหมือนกัน เรามีปัญหาอะไรสามารถคุยเขาได้
ครับ
ฉะนั้นทุก ad ทุกอะไรเนี่ยเราจะมีคุณภาพหมด
อืมคุณภาพที่ว่านี้หมายถึงยังไงฮะ
คือคุณภาพหมายว่าหนึ่งเลยเนี่ย ต้องบอกว่า Google มีเงื่อนไขเยอะมาก
ครับ
บาง ad คุณขึ้นไม่ได้ ถามว่าสินค้าประเภทไหนที่ขึ้นไม่ได้ หนึ่งเลยสินค้าประเภทที่พวก ยาอาหารเสริมที่ไม่ได้ใบอย.
ครับ
สองพวกที่โฆษณาเกินจริง
อือฮึ
โฆษณาเกินจริงหมายความว่าไง อาทิเช่น สมมติว่าผมขายเครื่องสำอาง
ครับ ครับ
สวยใสหน้าเด้ง ใช่ไหมครับอันเนี้ย
โดยส่วนใหญ่เขาก็พูดกันอย่างนั้นนะ
สวยใสหน้าเด้งเนี่ยไม่ผิด
ไม่ผิด
แต่ถ้าเกิดสวยใสเหมือนดั่งนางฟ้าผิด เพราะว่า Google บอกว่านางฟ้าไม่มีจริง อ้าวจริงๆฉะนั้น
<laughs> เออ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 
คือถามว่าทำไม
ครับ
Google ทำแบบนี้ เพราะ Google ต้องการทำให้ standard การเขียนบนข้อความเนี่ยมันถูกต้อง
อืม
ซึ่ง Google จะเปลี่ยนกฎอยู่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ยังมีการ support เลยบอกลูกค้าได้เลยว่าต้องแก้ตรงไหนเพราะลูกค้าบางรายทำเว็บแล้วอยากโฆษณาต้องแก้เว็บไซต์ก่อน
อ๋อ ครับ
เราบอกได้เลยว่าแก้ตรงไหนแล้วถึงจะได้ขึ้น
ถามด้วยความสงสัยสมมติว่าสวยใสดั่งนางฟ้าแต่ไปโฆษณากับบริษัทที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งถูกต้องไหมฮะมันก็จะขึ้นมาที่หน้า
ครับ
Google อันนี้ขึ้นได้ไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าแก้ตรงไหน
ไม่ได้เลย อ๋อ คือไม่สามารถจะขึ้นบนหน้า Google ได้เพราะมันจะโดนเขาเรียกว่าโดน eject ออกมานะโดยอัตโนมัติเพราะว่าข้อความเนี่ย
ใช่ครับผม โดน ใช่ครับผม ใช่ครับ
ไม่เรียกว่าไม่ถูกต้องนะตามเงื่อนไขของ
ไม่ถูกต้องครับใช่ครับ
Google
ใช่ครับ
นะครับแสดงว่า ทุกคำการโฆษณานะครับของ Google เนี่ยนะฮะผ่านบริษัทของเราเนี่ยนะครับก็คือจะได้รับการการันตีว่าได้อยู่บนเว็บไซต์นะครับของ Google อย่างแน่นอน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนการติดตามว่าจะมีลูกค้านะครับสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นหน้าที่ของทีมงานเรา
ใช่ครับผม
นะครับน่าสนใจมากทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับกับ iTopPlus ว่าแล้วต่อไปในอนาคตนะครับการตลาดหรือว่าการทำตลาดนะฮะในช่องทางออนไลน์แบบนี้นะครับจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาครับ
จริงๆแล้วผมว่าวันนี้เท่าที่ผมรู้สึกกับการทำโฆษณาของคนไทยคือคนไทยจะรู้สึกเสมอว่าการทำโฆษณาเนี่ยเป็นเงินที่จัง
ครับครับ ครับ
เป็นเงินที่ให้แล้วหายไป
อือฮึ
นะครับเขารู้สึกเหมือนกับเฮ้ยเป็นค่าใช้จ่ายที่เสียไปโดยที่เขาไม่เห็นอะไร
ครับ ครับและในความจริงเป็นอย่างนั้นไหม
จริงๆแล้วไม่เป็นครับจริงๆไม่เป็นแต่มันเป็นทัศนคติของไทยถ้าคุณสังเกตเมืองนอกเวลาเปิดบริษัทปุ๊บสิ่งแรกที่เขาทำเลยคือทำโฆษณา
ครับ ครับ ต้องมีค่าวางค่าโฆษณาไว้ก่อนเลย
ใช่